สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ตำหมากหุ่งกับทอดแมงกอกพี่น้อง ทอดแมงกอกเบิ่ง เอาข้าวปุ้นมาแกล้มนำ ได้หมากผักไส่หมากมะระมากัดพร้อมพี่น้องมื้อนี้ เอา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว ผักกับผักแกล้มนี่ล่ะ ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งเนี่ย ผักหอมนำ บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกมาบางทีน้ำในหนองกำลังขึ้น <laughs> กำลังมีนะครับ เสียงเขียดฮ้องอ๊อบแอ๊บอ๊อบแอ๊บอยู่ มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวพี่น้อง ยุบแซ่บๆ จักคำนำบ่าวท้าว เอาผักหอมนี่ล่ะพี่น้องมายุบนำ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลทางไกล กับทอดแมงกอกกรอบๆ เลย ยุบข้าวปุ้นใส่นำ บ่ได้เอาแบบลงคน เอาแบบนี้พี่น้อง ผักหอม เอามาเทิงดิน <laughs> มะระกำลังมีอยู่สวนน้องสาว โอ้ย เขือก็กรอบ มะระก็กรอบ เอาแบบวางมาเลย เห็นเพิ่นไปหานำป่าอ้อย เป็นตาออนซอนพี่น้อง มันไปเอาบุญ <laughs> มีฮอดยุงบาดนี้ ดูดจูด <laughs> บ่ขึ้น เอาเสียงบรรยากาศธรรมชาติ เอาแบบนี้ไปยุบใส่พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศยามแลงกำลังดีพี่น้อง โอ้ เบิ่ง เอาแบบนี้มันเป็นตอนพี่น้อง ใส่เข้าไป เอาอะไรบัดนี้ ส้อมก็บ่ได้เอามา เอ้า เด็ดใส่แบบนี้พี่น้อง <laughs> ยามแลงบรรยากาศกำลังพอดีพี่น้อง แนวบ่ถนัดเนาะ เอามือยุบ ผักบุ้งถืกฝนใหม่พี่น้อง กรอบดีคัก โอ้ย <laughs> นะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง แซ่บๆ กรอบๆ พี่น้อง บักเขือกะจากสวนพี่น้อง มันอยากแก่ ผักบุ้งจากสาใกล้ๆ ล่ะ เฮ้ย ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง คุนัวคุนัว ส่องไปทางพุ้นบาดนี้ เอ้า บรรยากาศยามแลงนะครับ เสียงเขียดตานาฮ้อง เสียงเขียดอีหยังเนี่ย เขียดตาแอ เขียดตานา เอิ้นคือกันหมดล่ะพี่น้อง บรรยากาศนี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนานะครับ บ่ว่าท่งไฮ่ท่งนา ก็ถือว่าท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่นี่ ไฮ่นาอยู่ใกล้ๆ นี่ บ่เกิน 10 เมตร ไฮ่นานะครับ ไฮ่นาใหญ่ มีน้ำมีในนะครับ ฝนตกแฮงหลายเทื่อแล้วนะครับ ฝนตกแฮง ตอนนี้หว่านข้าวก็กำลังนะครับ ท่วมหลังนกเพิ่นว่า นกลงไปกินนี่บ่เห็นหลัง พอคุ้มนุ่มคุ้มนุ่มเพิ่นว่า เพิ่นว่าท่วมหลังนก เอ้า บ้านพี่น้องก็คือสิมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ได้นะครับ คือสิไปฮอดอยู่นะครับ มื้อคืนก็ตกแบบรินๆ นะครับ รินจักหน่อยนะครับ บางหม่องก็บ่มีเด้ ใกล้ๆ บ้าน หมู่บ้านใกล้กัน ตำบลใกล้กัน ตื่นมื้อเช้ามานะครับ เห็นกันคุยกัน มื้อคืนฝนตกอยู่บ่ บ่ตกว่าซั่น <laughs> แนวนี้ก็มีพี่น้อง เอ้า ก็บ่ว่ากันเรื่องของธรรมชาตินะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนี่ คลิปนี้กินทอดแมงกอกนะครับ แกล้มตำหมากหุ่งกับข้าวปุ้น กับผักแบบบ้านๆ เก็บอยู่สวนนะครับ แซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ